แต่ก่อนนะคะก็คือโรงเรียนเราค่ะ ก็จะมีแบบพวกขวดพวกขยะที่แบบว่ายังเกลื่อนกลาดอยู่ที่น้องๆยังไม่ค่อย ที่จะช่วยกันคัดแยกสักเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็จะจัดการวางแผนค่ะว่าคัดแยกขยะยังไงให้น้องได้รู้จากการคัดแยกขยะค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวนิดาโลนสารนะคะ อยู่โรงเรียนวัดชัยมังคลารามค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนุสราใจทิพย์นะคะ อยู่โรงเรียนวัดชัยมังคลารามค่ะ
กิจกรรมที่พวกหนูทำกันนะคะก็คือการคัดแยกขยะรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนนะคะก็คือโรงเรียนเราค่ะ ก็จะมีแบบพวกขวดพวกขยะที่แบบว่ายังเกลื่อนกลาดอยู่ที่น้องๆยังไม่ค่อย ที่จะช่วยกันคัดแยกสักเท่าไหร่ค่ะ
พอได้เราได้ไปอบรมข้างนอกใช่ไหมคะที่ได้ไปอบรมกับผู้พี่ๆที่ธรรมศาสตร์นะคะ ก็ได้รู้จักการคัดแยกขยะค่ะ แล้วก็เลยโรงเรียนก็เลยได้มาแพร่หลายในโรงเรียนค่ะ น้องๆก็ได้รู้จักการคัดแยกขยะมากขึ้นค่ะ
ก็คือเราก็จะไป รณรงค์ก็คือไปเป็นแกนนำให้ความรู้กับน้องๆอะค่ะ แต่ละชั้น
ได้ทำป้ายสื่อบอกน้องๆว่าขยะอันนี้ควรใส่ถังไหน ขยะอันตรายควรใส่ถังไหนอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ต่อไปขยะกิจกรรมต่อไปแล้วก็ได้นำขวดมารีไซเคิลค่ะ ได้มาทำเป็นกระถางต้นไม้ คนที่มีขวดใช่ไหมคะเราก็จะแจกคูปองให้น้องๆเขียนชื่อค่ะ แล้วเขียนชื่อเสร็จในชื่อนั้นเราก็จะเอาขวดใช่ไหมคะ ขวดที่เราได้มาแล้วก็จะเอาไปขายค่ะ รายได้ที่เราได้มาเราก็จะไปซื้อพวกอุปกรณ์จำเป็นที่ไม่ใช่แบบพวกแก้วน้ำใช่ไหมคะ แบบใช้ได้นานค่ะ ไม่ต้องทิ้งใช่ไหมคะ ชื่อที่น้องๆเขียนแล้วก็จะไปจับฉลากแล้วก็แจกอุปกรณ์นั้นๆให้น้องค่ะ ถ้าเราไม่มีความกล้าแสดงออกใช่ไหมคะ เราก็จะออกไปเป็นแกนนำบอกน้องๆไม่ได้ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าตัวเองน่าจะได้รับความกล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะ
มันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้มีความรู้เกี่ยวกับด้านนี้ค่ะ ก็คือว่าเราก็จะได้รู้การคัดแยกขยะมากขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อครูณัฐพรแผงพันธ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อครูนัทค่ะ ซึ่งเป็นครูที่ปรึกษาของ โครงการแยกขยะรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ ซึ่งเป็นการรวมตัวของน้องๆค่ะ ซึ่งมองเห็นปัญหาขยะในโรงเรียนค่ะ ก็เลยคิดว่าเราเนี่ยจะต้องทำยังไงให้ขยะของโรงเรียนเราเนี่ยลดลง แล้วก็ให้น้องๆเนี่ยเห็นคุณค่าของขยะเพิ่มมากขึ้นค่ะ ค่ะจากการทำกิจกรรมนะคะ นักเรียนเนี่ยก็มีความเป็นผู้นำเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีการแสดงออกแสดงความคิดเห็นนะคะ ในการทำกิจกรรมเพิ่มมากขึ้นนะคะ มีความคิดที่สร้างสรรค์นะคะ
ค่ะก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะให้ทุกคนนะคะรักษาความสะอาดนะคะเห็นขยะก็เก็บขยะนะคะแล้วก็มีการคัดแยกขยะนะคะซึ่งมันจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อีกมากมายค่ะแล้วแล้วชุมชนเนี่ยก็จะสะอาดเหมือนกับโรงเรียนของเรานะคะ
ช่วยเก็บแล้วก็ไปคัดแยกขยะค่ะเผื่อขยะสิ่งนั้นอาจจะเอามารีไซเคิลใช้ใหม่ได้ค่ะ
อย่างที่พี่เขาบอกเลยค่ะว่า พอเก็บเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็จะได้แบบว่าเอามาประดิษฐ์สิ่งของที่เรายังใช้ได้อะไรอย่างเงี้ย